หลวงวิจารจรรัยเป็นผู้แนะนำให้ใช้น้ำมันตังอิวตั้งแต่นั้นมาพระสมเด็จแต่ละพิมพ์แต่ละชนิดท่านจะประคุณสมเด็จโตท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรีไม่มีการซื้อขายจึงไม่จำเป็นต้องทำตำหนิหรือเครื่องหมายอื่นใดไว้ที่องค์พระส่วนเส้นข้างหรือหวายผ่าซีกที่ครอบองค์พระชิดซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เท่ากัน เกิดจากคนตัดพิมพ์ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์จะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้การสร้างพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านสร้างในวาระและเวลาว่างไม่ได้กำหนดจำนว,นวนว่าจะสร้างเท่าไหร่มีมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากันผู้ช่วยในการสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภาคีนั้นนอกจากท่านเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วงและนายน้อยง่อย สองคนที่กล่าวมาแล้วยังมีอีกหลายท่านที่ช่วยกันคือพระภิกษุพ่วงพระภิกษุภูต่อมาคือหลวงปู่ภูวัดอินพระเกจิอาจารย์ชั้นยอดอีกองค์หนึ่งของเมืองไทยพระภิกษุแดงพระภิกษุพโพสามเณรเล็กและหลวงบริรักษ์โรขาพาดแพทย์หลวงราชการที่สี่ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้วัดระฆังเวลาว่าง ก็มักจะมาช่วยท่านจะประคุณสมเด็จโตสร้างพระพิมพ์ชุดเบญจภา,าคีอยู่เสมอๆการผสมผงท่านจะประคุณสมเด็จโตท่านจะเอาผงวิเศษเช่นผงปัทมังผงอิทิเจผงตรีนิสิงเหผงม,มหาราชมาใส่บาตรและเอาผงที่เก็บวไว้ทั้งหมดมาผสมกันจนครบแล้วนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆมาผสมผงให้เข้ากัน จึงเอ,อนาน้ำมันต่งอิ้วมาผสมนวดเนื้อผงจนเป็นเนื้อเดียวกันผู้ที่ผสมผงพระของท่านโตมีขรัตาพลอยปู่คำประลัดโฮและปะลัดมินท่านเป้พระทั้งห้ารูปนี้เป็นพระคู่ใจของเจ้าประคุณสมเด็จโตลักษณะเนื้อพระสมเด็จชุดเป็นจากภาคีมีดังนี้คือ 1. เนื้อสีเหลืองอ่อนดุดงาช้างส เนื้อละเอียดอ่อนแตกเป็นลายงาหรือลายคล้ายช